สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ปริมาณขยะในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆวันนะคะการจัดการกับขยะจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปริมาณขยะลงได้โดยเริ่มจากจุดเล็กๆเช่นเดียวกับชุมชนอ่อนนุช สิบสี่ ไร่ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ที่มีร้านค้าศูนย์บาท ให้ชาวบ้านนำขยะมาแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นการลดขยะของคนในชุมชนนี้ค่ะ
ขยะนับเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ที่ชุมชนอ่อนนุชสิบสี่ไร่ ได้มีการนำขยะและวัสดุรีไซเคิลมาแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของโดยไม่ต้องเสียเงินสดในการซื้อขาย ซึ่งคนในชุมชนนี้เรียกกันว่า ร้านศูนย์บาท
เริ่มจากพี่น้องซาเล้งนะพี่น้องซาเล้งเวลาหาขอหาขยะได้นะ ก็ต้องไปไปขายเพื่อได้เงินมาไปซื้อสินค้าอยู่ดี มันมีคำถามมาช่วงนั้นน่ะผมไปตลาดนัดนะ เชื่อไหมทุกคนมาตลาดนัดเนี่ยทั้งหมดเลยนะทุกคนต้องมีเงิน ถามในใจว่าตัวเองไม่มีเงินเราจะแก้ปัญหายังไงทั้งๆที่อยากจะได้สุดท้ายก็เลยคุยกับเพื่อนเฮ้ยเอามานี่แบบนี้ไหมเราเอาเงินมารวมกันไหมครั้งแรกเนี่ยเราเอาเงินมารวมกันประมาณได้เงินมา หกพัน บาท นะครับ หกพัน บาทนั้นเราก็ไปซื้อสินค้าสิ่งที่จำเป็นอ่ะเราก็เริ่มไปที่ตามชุมชนต่างๆมีข้อแม้ทุกคนไม่ต้องเอาเงินมานะ ก็เอาขยะมาแลกสินค้าในในร้านศูนย์บาทร้านศูนย์บาทเคลื่อนที่ช่วงแรกเรามีการระดมหุ้นประเด็นถามเลยว่าเอ๊ะถ้าฉันลงหุ้นแล้วฉันได้อะไรนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกคือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแบ่งไปประมาณ สี่ห้า ส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกคือค่าหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังก็คือชนคือให้ทุกคนเอาขยะมาแลกที่ร้านศูนย์บาท อีก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปสู่การพัฒนา
สมาชิกทุกคนเขาเอาขยะมาเนี่ยก็ถ้าเป็นพลาสติกเพชรพลาสติก รวมแล้วเศษแก้วอะไรพวกนี้มาก็จะมาชั่งกิโลชั่งกิโลแล้วก็วัดปริมาณว่า ราคาขยะที่เราหิ้วมานี่ได้เท่าไหร่ ถ้าได้สามสิบห้าบาทเนี่ยเราจะเอาไข่เอาข้าวเราก็เอาตามปริมาณที่ ขยะเราเอามา พอเอามาแล้วถ้าไม่พอเนี่ยก็เอาข้าวเอาไข่ไปก่อนแล้วตกเย็นก็เอาขยะมาเพิ่มให้
ขยะตรงนี้ส่วนแรกเราเอาขยะไปทำเรื่องผลิตภัณฑ์ นะครับเราเอาถ้าเป็นกระดาษเล่มเนี้ยยกให้กระดาษเล่มถ้าเราไปขายโลสองบาทกว่า แต่ถ้าเราไปทำลูกปัดเนี่ยนะครับ ประมาณสักสิบห้าเม็ดเนี่ยเราได้เกือบห้าสิบบาท อันที่สองเรามีซองกาแฟที่กินแล้วทิ้งๆเยอะแยะหมดเนี่ยเราเอาซองกาแฟไปทำกระเป๋าได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กำไรอีกส่วนก็คือ ส่วนที่สามเรามีการปันผลคืนให้กับสมาชิก ที่ชุมชนเรามีอยู่สี่โครงการ โครงการที่หนึ่งคือร้านศูนย์บาททุกคนเอาขยะมาแลกสินค้าในในร้านศูนย์บาท อันที่สองเรามีเรื่องของสวนเกษตรสวนผักคนเมืองนะครับสวนผักคนเมืองง่ายๆทุกคนก็เอาขยะมาแลกไปเหมือนกันนะเวลาเจอรถพุ่มพวงนี่ใช่ไหมเออมันต้องต้องใช้เงินซื้อห้าบาทสิบบาทต้องไปซื้ออ่าพวกพริกพวกอะไรตอนนี้ไม่ต้องครับทุกคนก็มาในสวนเกษตรได้เลยนะครับโดยใช้ขยะเหมือนกัน และก็ส่วนที่สามเราคิดโครงการขยะในบ้านคุณเนี่ยนำมาประกันชีวิตได้ นะครับดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนเรายังใช้ขยะเลย
สิ่งที่คนในชุมชนนี้ได้รับ ไม่เพียงแค่การแก้ปัญหาของขยะเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน และนอกเหนือจากนั้น ขยะยังเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย
หนูช่วยพ่อแม่เก็บของขายค่ะ
เก็บเอาไปขายให้เอาเงินให้พ่อแม่กินครับ
เอาไปซื้อกับข้าวเข้ามาในบ้านมากินทั้งครอบครัวแล้วก็ตังค์ที่เหลือเอาเก็บไว้ครับ
แม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่ก็ถือเป็นจุดสำคัญที่ทุกสังคมควรตระหนักถึง ณ ตอนนี้
คงไม่มีใครอยากจะเห็นชุมชนของตัวเองเต็มไปด้วยขยะ การเรียนรู้และร่วมมือกันจัดการกับขยะ จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อแก้ปัญหาขยะล้นเมืองนะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C-Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ